มาสักทีเถอะ
กับข้าวครับกับข้าว
ข้าวกับข้าว
กับข้าวครับกับข้าวพี่เบฟครับอยู่ด้วยกันดีครับพี่เราจะโชว์ความกำหมัดให้พี่เบฟดูนะฮะ นี่ sniper โดนด้วย
แล้ว
อุ้ยโดนซ้ำชิบหายละ
มันขึ้นทั้งหมดให้
นี่เพื่อนปาเป็นหนึ่งดอก
ตาย
ผมโดนปิดและกระโดดขยุ่มมาแตกฮะ
เดินถอยมา ตายปะ ตายปะ
ตายปะ ไม่
โดนพิษตายเลยมึงอ่ะ พิษเออถอยหลอด
อะไรวะอะไรวะ
สวยครับ
ไอพี่ใส่ตัวตายเนี่ยตายแล้ว
ไหวปะ
ผมเห็นแล้วครับผมเห็นแล้วครับ
ไอ้เหี้ยตายไปมึงอะ เดี๋ยววางเห็ดให้เคลียร์ให้มันเรียกมาเคลียร์ให้
ถอยถอยถอย
โอ้โหตาย
โอ้เขาป้อมมาเลยพี่ก็สุภาพบุรุษเลยไอ้นี่
เรียนตรงนี้
พี่ก็ลืมแล้วเนี่ยจริง ตายเลยมึงอะตาย
ผมกำลังไป
ตาย ตายเรียบร้อย
โอ้โห ขนาดนี้ไม่ตายก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรนะครับ
เราก็คือเขาปะ
โอ้โหแล้วมึงอะ
ขนาดนี้ไม่ตายก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรนะครับ
ตายดิตายดิ
พวกมาเหยียบเห็ดก็แตกดิครับคุณเนี่ยพวกมาเหยียบเห็ดก็เป็นแบบนี้แหละคุณอะไรวะเนี่ย
ก็ตายดิ ตายดิตายดิ ได้ปะ
ไม่ได้ เดินทางก่อน
เว็บไปช่วยไปเว็บผมไป
ตาย
เห็นเห็นรับคนละครึ่งเหรอครับรถไถไปตั้ง
ช่วย
ไม่โดนโว้ย
กำลังเดินอาทิตย์ไปที่
จะได้แบบยืนยากหน่อยอ้าวสวยสวยสวย
พี่ อ้าว
ตายตายตายแน่นอน
สวยๆแต่ผมเป็นรั้วเหรอ
ตายเปล่าวะ ไม่น่าขัด โอ้โห
เออ
ได้ปะ สวยครับ
จะเรียกอย่างโหด
พี่ว่าไม่
เอาฮาจะเรียกอย่างแรง พิจารณาพิจารณาเอาไงพิจารณาวิ่งหนีกับไม่พิจารณาจัง
หน้าไหมรอดรอดอยู่
เรารถแรก
หมุนจัดเลย ลุยเลยป้อมเลยลุยป้อมเลยลุยป้อมเลย
ไม่มาแล้วพี่ไม่มาแล้ว ไม่มาแล้ว
เอา
ยึดกูไป
เอาวันนี้
ตายแล้วดู
เออตั้งเลย
ไม่น่ารอดเลยเลยวะ
เกียร์โอ้เกียร์ ยากครับ อย่างนั้นคือความยากครับ มาดีมาดีมาดีไอ้ห้าวไอ้ห้าวน่ะ
เชี่ย
ต่อเลยพี่
เอาตายคู่ไป ดันป้อมไป
อย่างชอบเลย
ดันป้อมไปดันป้อมไปเดไอเด
เฮ้ยอย่างน้อยเราก็เก็บสามพี่อย่างน้อยเราก็เก็บสามไปแล้ว
ไอเด ไอเด
อาลีนิดเดียวเอง
ดิ่งละมีคน
ไปแล้วพี่เดย์เขาแบตหมดไปแล้วพี่พูดจริง
มาแล้วคนเดย์คนเดย์
กินได้ผลโอ้โหอัลติเมทได้เหรอ ได้ปะสวยครับ
เข้ามาแล้วครับ ผมยิงชวนอยู่ฮะยิงขับเลยฮะ
โอ้โหเชี่ยเอ้ย เดสวยมาก
ที่อยู่ดีจิตใจเอลสูกำลังถึงล่างอยู่นะสไนเปอร์
โอ้โหเชี่ยเอ้ยจะช่วยไงดี เฮ้ย โอ้โห
เว็บผมช่วยอยู่ แต่ตอนนี้เราชนะกันได้
โคตรเลวอ่ะ
เฮ้ย
มันมีคนอยู่
โอ้ในป่าชัดเจนมากเลยครับ
เฮ้ย โอ้โห
เลย
ป่าชัดเจนมากเลยครับ
โอ้โหตายดิ ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันหลงอีคนหลงฝูงมีคนหลงฝูง หลงฝูงกับมึงโอ้
นี่
my god
ศัตรูสี่ตัวฮะ
ถอยมา
แม่ง
ยูปี
ถึงได้บอกไงมันต้องมีสอนยา
ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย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  มีคนห้าวมีคนห้าวมีคนห้าว เดี๋ยวเขาได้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 
สไนฮะสไน
ตู้ไม่ได้ละ
ผมได้สไน
หลังหัน
ผมได้สไนของผมเป็นแล้วก็โดนซ้ำนะพี่ ดีนะครับสไน
โอ้โหเชี่ยเอ้ย
โอ้โห เอาเข้าได้เลย
เป็นพี่
มีเลือดไหม
เอาไง
ไม่น่ามี เดี๋ยววางเห็ดนะ
แทนติไปแล้วนี่
อุ้ย
พี่เสียตีแล้วพี่เสียตีแล้ว
เฮ้ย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  ตายปะ
ล็อกตายแล้วพี่
ตายตายเออแลกกันไป แลกกันไปต้องเหยียบกับระเบิดกูสักตัวสิวะ
ตัว
นี่ไง
พี่มานาผมหมดพี่มานาผมหมดผมใช้สกิลอะไรก็ได้เลยพี่
สวยสวยครับผม
พี่ธรรมดาพวกพี่มานาผมหมดพี่
กลิ้งพี่กลิ้ง
แล้วโว้ย
มาแล้ว ทีมนะฮะเขาทีมนะฮะฝั่งโน้นเขาทีมนะฮะ
ระวังชิบหายละอย่าเข้าใกล้ดิ ให้มันโดน damage ไปคนเดียว
ปล่อยบอลโดนไปฮะ
อันติไปแล้วใช่ไหม
อันติไปแล้วอันติไปแล้ว
รอกินในนั้น รอกิน
ไปเลยไอเดไปตาย ไอเดฉันก็เป็นเอไปได้
<laughs>
เปิดก็บอกด้วย
เอาไอเดีย ultimate เรียบร้อย
คนก็โดน
ระวังนะ ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
หาพี่โดน้ขังหมูครับ
ชิบหายแล ว ชิบหายแล้ว
พี่ขังโดนขังหมู
ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว
ตีไนตายผมตีไนตายพี่ทำใจพี่
ตายมึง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 ตาย
พี่ ให้เหยียบเห็ดวะ
คีมินเนี่ยนไปนะคีมินเนี่ยนไปนะ
พี่เมื่อกี้มันเหยียบเห็ดวะ
คีมินเนี่ยนไป วู้
ดันดันดันเลยดันเลยแก
ได้ป่าวะ ดันดันดันทีมดันไปเดี๋ยวพี่นี้
ดัน ได้ดันได้ดันได้พี่ดันได้
พี่ดันพี่ดันไปก่อนพี่ดันไปก่อน
ตีด้านหน้าเอาคีไปเลยตีด้านหน้าเอาคีไปเลยเร็วไปเร็วไป
โอ้โหไอ้เชี่ยมินเนี่ยนแรงจังวะ
ถ้าผมบอกทีนึกว่ากระจอกนี่จะมีฮาป่าวะพี่
พี่คีไปแล้วพี่ดันเลยดันเลยพี่ดันเลย
อย่าเราต้อง ดันดันชนะ โอ้
เฮ้ยทีมนู้นอ่ะแพ้สี่คนได้ไง
โอ
ปาเยอะก่อนข้อปาเยอะก่อน
ยเชี่ย
มาเฮ้ยแพ้บอลหรอแพ้บอลหรอแย่ว่ะแย่ว่ะ
เหนื่อยจัดเลย
Swiftly. Teemo on 2 2 4 2 3 duty. Swift 4 2 4 3 Swift 4 2 4.